เอาทีนี้พามาติดตามในเรื่องของธารน้ำใจของพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันมั่งนะคุณผู้ชม ภายหลังจากมีการเปิดรับบริจาคสิ่งของตลอดหลายวันที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ค่ะรถบรรทุกธารน้ำใจจากอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ได้มีการมุ่งหน้าไปยังอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เพื่อที่จะไปส่งต่อความช่วยเหลือให้กับเจ้าหน้าที่และก็ประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาแล้วค่ะ อันนี้นะคะแรงวันที่2 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะณที่ว่าการอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิสุทธิ์อินทรกำเนิดนายอำเภอพุนพินค่ะก็เป็นประธานปล่อยขบวนรถบรรทุกธารน้ำใจก็เป็นสิ่งของที่พี่น้องประชาชนรวมกันบริจาคผ่านกิจกรรมรวมปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันตลอดระหว่างวันที่ 29 กรกฎาคมจนถึง 1 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะและก็การลำเลียงสิ่งของในครั้งนี้ค่ะดำเนินการโดยรถบรรทุกจำนวน1คันการได้รับการสนับสนุนจากบริษัทฮัททิพย์จำกัดมหาชนสาขาสุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะนำส่งไปถึงเจ้าหน้าที่แนวหน้าที่ประจำการบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองค่ะ
ครับกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการสนับสนุนนะครับประกอบไปด้วยหน่วยทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ปราสาทตาควายในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับตลอดจนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนอาสาสมัครและการที่สำคัญเลยคือชุดชรบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนั่นเองนะครับที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ประจำในพื้นที่เพื่อดูแลทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนถึงยังคงมีสถานการณ์ไม่สงบนะครับและก็ร้านค้าท้องถิ่นปิดให้บริการสิ่งของบรรทุกในครั้งนี้ก็มีอาหารแห้งและท่านนายอำเภอนี่บอกเลยกำชับเลยนะครับหลักๆเลยก็อยากได้อาหารทะเลแห้งไปนากุ้งแห้งปลาแห้งนะครับ
อืม ค่ะ
โลกควายนัวยากเลยก็อยู่ได้นานด้วยนะครับแล้วก็มีของใช้ครอนตัวเส้นสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกน้ำยาล้างจานตลอดจนอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับที่มีความจำเป็นในครัวเรือนที่ทุกทิ้งไว้ หลังจากมีการอพยพนะ
ค่ะ
รถบรรทุกสิ่งของเนี่ยคันนี้เปรียบเสมือนสายธารน้ำใจนะครับจากชาวพุนพินสุราษฎร์ธานีตั้งใจส่งไปยังชายแดนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครผู้เสียสละและก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบากการเดินทางครั้งนี้นะครับท่านนายอำเภอวิสุทธิ์อินทรกำเนิดเนี่ยท่านได้ส่งไลน์มาน้องยอมบอกท่านไปด้วยตนเองนะสาเหตุที่ท่านต้องไปด้วยตนเองเนี่ยท่านบอกว่าเนื่องจากท่านเนี่ยเคยรับราชการเป็นนายอำเภอพนมดงรักแล้วท่านเข้าใจพื้นที่ดีนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
การเดินทางไปครั้งนี้ก็มีทางด้านของท่านรองนายกอบตบางเดือนนะกำนันตำบลบางเดือนนี่เคยไปกันนะครับผู้ใหญ่บ้านนะโอ้ไปกัน 7-8 คนนะ9 คนทั้งหมดรวมถึงคนขับรถด้วยนะ